ไปไป เป็นสัตว์อีกบ่น้อนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เมื่อวานก็ออกมื้อนี้ก็ออก เป็นสัตว์อีกรอบแล้วคือ สิได้ซ้ำครั้งที่สี่แล้ว เปลี่ยนหมอใหม่ซะน้อ หมอเก่าสามเที่ยแล้วบ่ติด บ่รู้ว่าเป็นเพราะหมอหรือว่าเป็นเพราะงัวเองน้อ ผู้ใดผู้รู้ก็แนะนำได้ครับเด้อ งัวแม่ขาวนี่เป็นสัตว์ อีกแล้วนะครับหลังจากผสมไปสามเทื่อครับ เสียเวลาไปปีหนึ่งแล้วครับเป็นปีแล้ว ยังบ่ได้ลูกอยู่ครับ คนเลี้ยงงัวก็ คนเลี้ยงใหม่เนี่ยเนาะมือใหม่นะครับหาเลี้ยงงัว นะครับ สองแม่ผสมไปแล้วครับที่ผ่านมา ลูกเพิ่นนะครับอันนี้แม่ตัวแม่ใหญ่นะครับ บ่รู้ว่า สิติดยามใดเนาะแต่ว่าสองแม่นั้นยังเงียบๆอยู่นะครับอาจสิติดก็ได้นะครับ ก็รอเบิ่งผลงานนะครับ สำหรับ ชาวงัวคนเลี้ยงงัวมือใหม่เนาะไปกลับคอกเฮาค่ำแล้วไปเชียร์บอลต่อ ไทยอินโดนีเซีย ไปไปย่างละ เคาะเคาะไป ย่างย่าง ไป หึ หึ ไปทางใดล่ะ ไป หึ ย่าง หึ นะครับตัวลูกเพิ่นนะครับสองตัวนะครับ ตัวสีดำนะครับกับตัวสีแดงนะครับผสมไปแล้วนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสองมีนากับยี่สิบเก้ามีนาเนาะที่ผ่านมายังบ่เห็นเป็นสัตว์นะครับอาจสิติดนะครับสองแม่นี่นะครับ แม่สาวแรกรุ่นเนาะ ท้องแรกของเพิ่นนะครับ อันนี้ท้องหลาย ลูกเลยครับได้หลายลูกแล้ว แต่ว่าห่างมาปีหนึ่งแล้วครับ ปีกว่าแล้ว ปีอีกสองเดือนแต่เอามาเลี้ยงนะครับ ผสมไปสามเทือนะครับ ยังบ่ทันติดเนาะ ก็รอเบิ่งอีกครับ เดี๋ยว อาจจะต้องล้างมดลูกก่อนเนาะ เดี๋ยวปรึกษาหมออีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าสิลองเปลี่ยนหมอใหม่เบิ่งเป็นจั่งใดนะครับ หมอเก่าให้เพิ่นไปพักผ่อนก่อนนะครับ อาจสิเป็นเพราะงัวเฮาก็ได้นะครับ ถ้าเบิ่งนะครับรอบต่อไปเดี๋ยวสิลองใหม่นะครับ จังหวะอาจสิบ่ได้ก็ได้นะครับหรือว่างัวอาจสิเป็นหมันนะครับอ้วนแห้งปันละงัวท้อง ผมก็นึกว่างัวท้องแล้วครับใกล้สิคลอดแล้ว เพราะว่าผสมนะครับครั้งที่แล้วตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วครับกันครบเก้าเดือนก็มื้ออื่นครับคลอดนะครับกันกำหนดคลอดเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่คลอดนะ <laughs> เพราะว่าบ่ติดนะครับ เพิ่งเห็นเป็นสัดครั้งล่าสุดวันที่ยี่สิบมีนาครับก็เลยได้ผสมครั้งที่สามนะครับ แล้วก็มาเป็นสัดอีกนะครับ มีน้ำเมือกนะครับ ออกเมื่อวานก็ออกมื้อนี้ก็ออกนะครับก็แสดงว่าบ่ติดนะครับเทียสามเขาอาจจะได้ผสมโตเทียสี่นะครับ หรือว่าผสมน้ำเชื้อนะครับ อาจสิล้างมดลูกก่อนเนาะเบิ่งมดลูกเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ ปกติบ่คือบ่ติดจักเที่ยนะครับ อยู่กับเจ้าของก็อยู่กับแม่เฒ่านะครับ เพิ่นผสมเพิ่นฮู้นะครับเพิ่นว่ามันมดลูกมันคดนะครับ ผสมติดง่ายเนาะอยู่นี่เฮามือใหม่เอามาเลี้ยงเบิ่งนะครับก็ถ้าเบิ่งผลงานนะครับก็แต่แต่ก็เสียเวลาไปปีหนึ่งครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่สองแม่นั่นเอามาแต่เป็นสาวแต่น้อยๆครับ ลูกน้อยสามสี่เดือนเอามาเลี้ยงเนาะตัวสีแดงด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวสีดำนะครับ อายุใกล้เคียงกัน ตอนนี้ก็เป็นสาวนะครับ ผสมไปแล้วรอบแรกนะครับ ตัวแดงนี่รอบสองนะครับ ตัวดำนั่นรอบแรกเนาะก็ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิติดเป็นอ่าสิเป็นสัดอีกบ่นะครับถ้าเพิ่นจับติดก็แสดงว่านะครับ ติดแล้วนะครับ ก็ทำมาเบิ่งตัวสีขาวตัวแม่นี่อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาคอกก่อนนะครับ ไปเชียร์บอลไทยต่อนะครับเนาะไปมักเชียร์ฟุตบอลนะครับ ไปเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับพบกับอินโดนีเซียนะครับตามวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ